สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งมาฝาก หนึ่ง คันนะครับ สภาพสวยๆเลยครับ คันนี้ไม่เคยชนมือเดียวป้ายแดงนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง Toyota Innova นะครับ ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ รถสวยครับ ไม่เคยชนครับ มือเดียวป้ายแดง ปี สองพันสิบสาม มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รุ่นนี้ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย ชุดแต่งรอบคันสีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์กว้างขวางภายในงามภายนอกงามสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ต้องบอกเลยว่า Innova เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าทนและก็ดูแลง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างแค่ล้อรถนี่ก็ถูกแล้วนะครับ ล้อ สิบหก เท่านั้นนะครับ ยางก็ไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆที่เป็น เอส ยู วี เป็น เจ็ด ที่นั่ง โอ้โห ยางมันจะใหญ่แล้วมันจะแพงกว่านี้ครับ เนี่ย ยกตัวอย่างเบาๆพื้นๆนะครับ ถ้าท่านเน้นหารถใช้งานนะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้ทนอึดมากๆนะครับใครที่สนใจนะครับ บอกเลยคำเดียวทนมากๆนะครับ สำหรับ Innova แล้วก็ดูแลง่ายๆ อะไหล่หาได้สบายนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า เบาะเป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ เบาะสวยๆ ภายในงามๆนะครับ มือเดียวดูแลมาดีมากๆ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถได้สวยได้สมบูรณ์นะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก มีเลยครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ ดูแลสบายมากๆนะครับ ผมเคยใช้รุ่นนี้ สองสาม ปีของผมนี่ติดแก๊สยังทนทานใช้ง่ายไม่ได้ซ่อมอะไรเลยครับ ใช้กันตามปกติดูแลตามอายุงานนะครับ คันนี้ถือว่าสวยสภาพเดิมและเป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ สนใจนะครับมาชมได้ครับ เช็คได้ครับ ผ่อน ห้าพันห้าร้อย โดยประมาณ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ นี่ครับ เจ็ด ที่นั่งเบาะแถว สอง แถว สาม พับได้ แอร์ สาม ออนนะครับเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ รถสวยไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ มือเดียวเกรด A ไปเลยครับ คันนี้สวยๆเดิมๆ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ไมล์แท้ไม่มีกอไม่มีหมกนะครับ Toyota Innova หน้าแชมป์นะครับ ชมแชมป์ปี สองพันสิบสาม ครับ รถสวยมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หากท่านกำลังเล็งหารถใช้งาน รถครอบครัว รถเจ็ดที่นั่งนะครับ รุ่นนี้ทนดูแลง่าย อะไหล่หาได้สบายใจ กว้างนั่งสบายครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยสายครอบครัวสายค้าขาย สายปิกนิกเป็นได้หมดครับ เบาะแถวสองแถวสามพับได้ ทนจริงครับ สภาพดีจริงนะครับ คันนี้ ประวัติดี รถสวยคัดเช็คเรียบร้อย ใครสนใจนะครับ อยากได้รถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งที่ไม่จุกจิกที่ไม่ต้องปวดหัว ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ค่าย โตโยต้า รถสวย รถได้เดิมครับ สองจุดศูนย์ นะครับ อัตราการกินน้ำมันนอกเมืองไหลลอยก็จะอยู่ประมาณสัก สิบ สิบเอ็ด นะครับ รถสวยครับ ก็ถือว่าเดินทางได้ทั้งครอบครัวนะครับ แต่ถ้าท่านอยากได้รถที่ประหยัดขึ้นนะครับ นำไปติดแก๊สนะครับ ยิ่งทนเลยครับ ยิ่งประหยัดเลยครับ แท็กซี่ที่เป็น Innova นะครับ วิ่งกัน เจ็ดแปด แสนโลยังไม่พังนะครับ ถอดป้ายออกยังวิ่งรถบ้านธรรมดาได้เลยครับ และรุ่นนี้ บอกเลยครับ สวยจริง สภาพดีจริง ทนจริงครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับ